สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภีม 9 sense นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคล และดูโดยภาพรวม ไม่ได้หมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าดูเฉพาะรายบุคคล จะมีส่วนตรงมากกว่านะครับ ดวงเดือนสิงหาคม 2564 คนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคม 2564 จะมีความคิดมีโครงการที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ได้แต่คิดไม่ได้ลงมือทำสักที ทั้งจากสภาพแวดล้อมและความไม่แน่นอนของ สภาพจิตใจที่ไม่ค่อยคงที่มากนัก วิตกกังวลจนมากเกินไป ทางด้านของสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่ากังวล คนที่ป่วยอยู่จะหายจากอาการป่วย การเงินของคนที่เกิด วันพฤหัสในเดือนสิงหาคม 2564 ภาวะทางด้านการเงินค่อนข้างที่จะตึงมือ มีแต่ค่าใช้จ่าย ต้องตัดรายจ่ายที่ไม่ค่อยจำเป็นออกไป แต่ก็ยังพอที่จะมีคนคอยช่วยเหลือแนะนำแนวทางในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง และ ในการหารายได้ใหม่ๆ จะต้องมีการปรับตัวให้ทันตามสถานการณ์ การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคม 2564 หน้าที่การงานราบรื่นดี แต่ก็ในบางครั้งก็ยังควบคุมอารมณ์ให้อยู่นิ่งไม่ค่อยจะได้ เพราะความที่คิดเยอะจนเกินไป ทำให้การงานมีความล่าช้า สำหรับคนที่รองานหางานอยากย้ายงานใหม่ ที่เคยคาดหวังว่าจะได้งานใหม่ต้องรอต่อไปก่อน หรือที่เคยสมัครงานทิ้งไว้ ยังไม่ค่อยมีโอกาส เลือกสมัคร งานที่ใหม่จะดีกว่านะครับ ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเดือนสิงหาคม 2564 ในเรื่องของความสัมพันธ์จะมีความเฉยเมยต่อกัน ไม่ค่อยสนใจกันเท่าที่ควร หรือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ต้องห่างไกลกัน สำหรับคนโสดยังไม่ค่อยเจอคนที่จะถูกใจมากนัก เป็นความสัมพันธ์แบบมามาหายหาย ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่อง คำแนะนำในการทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเดือนสิงหาคม 2564 สวดมนต์นั่งสมาธิ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่าอุปกรณ์สื่อสาร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ